สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้นะเราจะมาดูกันนะว่าเดือนนี้นะมีใครบ้างที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษเลยประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่นะแต่ก่อนจะไปรู้กันฝากกดติดตามผมทุกๆช่องทางเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเรามาดูกันนะว่าในเดือนนี้คนสี่กลุ่มนี้นะที่จะต้องระวังสุขภาพเป็นพิเศษเลยและยิ่งในช่วงสถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าสี่กลุ่มนี้ต้องระวังให้ดีเรามาดูกันเลยนะกับคนที่เกิดในส่วนของปีกุลและปีชวดนั่นเองถือเป็นช่วงจังหวะที่ดวงสุขภาพอ่อนต้องระมัดระวังให้ดีและต่อมาคือในส่วนของคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมและในช่วงของคนที่เกิดสองเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของสุขภาพซึ่งสองเดือนนี้ให้ระวังจากการทำงานคุณอาจจะทำงานมากจนเกินไปจนร่างกายเนี่ยรับแรงต้านทานไม่ไหวนะก็อาจจะบั่นทอนในส่วนของเรื่องสุขภาพนั่นเองคนทั้งสี่กลุ่มนี้นะวิธีแก้ที่ดีที่สุดแน่นอนนะก็คือในส่วนของการรักษาร่างกายให้ดีนะโดยการพักผ่อนให้เพียงพอหรือการออกกำลังกายแต่ในส่วนของทางฮวงจุ้ยเน้นเสริมให้สุขภาพคุณแข็งแรงขึ้นมาได้นะก็คือในส่วนของการเน้นจัดห้องนอนให้ดีนะโดยเฉพาะตัวเตียงนอนในส่วนตรงนี้นะฮะใครที่ไม่รู้ว่าการจัดห้องนอนที่ถูกต้องเนี่ยเป็นแบบไหนสามารถไล่ดูบทความที่ผมสอนหน้าเพจได้เลยแต่อย่าลืมนะการจัดห้องนอนถ้าคุณขยับเตียงปรับทิศการจัดวางเตียงคุณจะต้องมีฤกษ์ยามที่ดีอย่าจัดเตียงโดยพละการไม่งั้นสุขภาพคุณยิ่งแย่ไปกว่าเดิมและอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วย save สุขภาพคุณในช่วงนี้ได้นะก็คือการพกเหรียญเจ้าไฉตลอดเวลางั้นฝากไว้นะกับคนสี่กลุ่มนี้นะที่บอกเลยว่าในช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพให้ดีและหลังจากนี้นะใครใช้สูตรนี้ปรับได้ครบผมเชื่อว่าสุขภาพของคุณจะราบรื่นและแข็งแรงมากขึ้นแน่นอนสวัสดีครับ